ตอนนี้เนี่ยจีนเขาพัฒนาก้าวหน้าไปถึงไหนแล้วนะคะ ล่าสุดตอนนี้จีนกำลังเตรียมประจำการอากาศยานบรรทุกโดรนลำแรกของโลกค่ะ ซึ่งมีศักยภาพในการปล่อยฝูงโดรนกามิกาเซ่ที่นำวิถีด้วย AI และขีปนาวุธโจมตีเป้าหมาย ระหว่างบินปฏิบัติการภารกิจในระดับที่สูงมากๆนะคะ อากาศยานไร้คนขับชื่อว่าจิ่วเทียนค่ะ มีกำหนดเสร็จสิ้นภารกิจทดสอบเป็นครั้งแรกในช่วงสิ้นเดือนมิถุนายน ตามรายงานของ CCTV ซึ่งเป็นสื่อของรัฐนะคะ โดยมันมีน้ำหนักขึ้นบินสูงสุด 16 ตัน มีปีกที่ยาว 25 เมตรค่ะ โดยอากาศยานไร้คนขับขนาดใหญ่ลำนี้นะคะ สามารถล่องอยู่ณระดับความสูงที่สูงสุดคือ 50,000 ฟุตค่ะ สูงกว่าระยะทำการของระบบป้องกันภัยทางอากาศที่สายกลางทั่วไป และสามารถบินไปเป็นระยะทางราวๆ 7,000 กิโลเมตรได้เลยนะคะ ขณะเดียวกันมีรายงานว่าอากาศยานไร้คนขับจิ่วเทียน สามารถบรรทุกกระสุนได้สูงสุด 6 ตันค่ะ ด้วยศักยภาพในการปล่อยกระสุนล่องดักรออยู่กับที่หรือว่าโดรนขนาดเล็กสูงสุด 100 ลูกต่อลำ ในนั้นรวมถึงโดรนพลีชีพกามิกาเซ่จากช่องยิง 2 ช่องที่ตั้งอยู่บริเวณ 2 ฟากฝั่งของลำตัว หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจทดสอบต่างๆ แล้วทางกองทัพปลดแอกประชาชนจีน มีแผนที่จะใช้งานมันในฐานะของยานแม่โดรนนะคะ ซึ่งจะทำให้การขยายขอบเขตรัศมีปฏิบัติการโจมตีด้วยโดรนนั้นมีความเป็นไปได้ และก็เพิ่มศักยภาพรวมถึงของฝูงบินโดรนค่ะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยมันยังมีความเป็นไปได้ที่จะถูกนำมาใช้งานด้านของข่าวกรอง การสอดแนม แล้วก็ได้รับมอบหมายในด้านของการลาดตระเวน เช่นเดียวกับการทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์นะคะ นอกเหนือจากการใช้งานด้านทหารแล้ว อากาศยานบรรทุกโดรนลำนี้ อาจจะถูกใช้งานในด้านของโลจิสติกฉุกเฉิน ลาดตระเวนตามแนวชายแดน แล้วก็ภารกิจค้นหาและกู้ภัย รวมถึงเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาติได้ด้วยค่ะ โดรนลำนี้ได้เปิดตัวเป็นครั้งแรกนะคะณนิทรรศการแอร์โชว์จูไห่ของจีน เมื่อปลายปีที่ผ่านมาค่ะ ออกแบบโดยบริษัทการบินและอวกาศยักษ์ใหญ่ที่มีรัฐเป็นเจ้าของอย่าง Aviation Industry Corporation of China นะคะ โดยหนังสือพิมพ์ Economic Times เคยระบุว่าจิ่วเทียนนั้นมีศักยภาพคล้ายกับระบบอากาศยานไร้คนขับของตะวันตกค่ะ แต่ว่าเพิ่มเติมด้วยฟังก์ชันปล่อยออกเป็นฝูง ซึ่งฟังก์ชันนี้ยังไม่มีในคลังแสงของสหรัฐอเมริกาค่ะ คือฉันคิดว่างานนี้อเมริกาเห็นแล้วเนี่ยอาจจะตาลุกวาวนะคะว่า เราต้องวิ่งตามจีนให้ทันและต้องวิ่งตามจีนต้องวิ่งตามรัสเซียให้ทันนะคะ คือแสนยานุภาพด้านยุทโธปกรณ์ของจีนเองเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเนี่ยอย่างล่าสุดโลกก็ได้ประจักษ์แล้วนะคะ เห็นได้จากปฏิบัติการในสนามรบน่านฟ้าจริงๆของปากีสถานที่เคยรายงานให้ฟังเนี่ยนะคะ ซึ่ง เป็นครั้งแรกที่ จรวดของ ปากีสถานซึ่งผลิตโดยจีนก็สามารถที่จะสอยเครื่องบินของอินเดียซึ่งผลิตโดยฝั่งตะวันตกอย่างฝรั่งเศสได้ก็ทำให้ในโลกของยุทโธปกรณ์ก็จับจ้องมองดูเรื่องนี้อย่าง ตาเป็นมันเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าเนี่ยน่าจะเรียกได้ว่าเป็นการใช้งานในสนามรบจริงๆเป็นการใช้งานจริงไม่ใช่เป็นเพียงแค่การโชว์หรือว่าการพูดของเซลล์เท่านั้นอ่ะเพราะว่ากันง่ายๆแบบนั้นเนี่ยนะคะได้เห็นของจริงเลยว่ามีศักยภาพเป็นอย่างไรหรือเราจะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยทั้งจีนเองทั้ง อเมริกาเองรัสเซียเองเกาหลีเหนือเองก็โอ้โหพยายามที่จะพัฒนาเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของ ยุทโธปกรณ์ของตัวเองอย่างเต็มที่หรือแม้แต่ประเทศต่างๆตอนนี้เห็นได้ชัดเจนนะคะว่าได้เพิ่มงบประมาณในเรื่องของด้านการทหารมากอยู่พอสมควรเลยทีเดียวละค่ะเพราะว่ามัน มีความเสี่ยงมากนะคะกับเรื่องของความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ที่อาจจะเกิดสงครามเกิดขึ้นในอนาคตก็ได้